น้องวัดมีอาการนะครับ ท่าน
ครับ
ไหวเปล่า
โอ้ยเดินเดินอยู่แล้วมึนหัวพี่
ไหวเปล่า ไปต่อไหวเปล่า
น่าจะไปต่อไม่ไหวแล้ว
พี่เห็นไหมรูตรงนั้นนะ ลึกมากๆเลยนะครับโอ้ โพรงลึกนะ พี่เห็นไหม โพรงลึกมากๆเลยนะแล้วก็จะมีรูย่อยเข้าไปข้างในนะ เสียงเดิน
ถือกล้องเลยถือกล้องเลยพี่ถือกล้องเลย
ไปไปไป อยู่เลยนะ
เร็ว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 
สวัสดีครับสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆลุงป้านะอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมสายลม Palui นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะนี่ มากับน้องวัดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วัดครับ
ห่างหายไปนานมากๆเลยนะบอกเลย
ใช่
<laughs> ไม่ได้มาด้วยกันหลายคลิปมากๆเลยนะครับวันนี้เราได้เข้ามาในป่านะ
ครับ
ป่าที่ลึกมากๆเลยนะครับนี่ ดู บริเวณโดยรอบนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไหลนะครับ น้องวัดเป็นไข้นะหายไปนานเลยใช่ไหม
ใช่ หายเป็นอาทิตย์แล้วครับ
เป็นอาทิตย์เลยตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ ก็ยังรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ยังเหนื่อยๆอยู่เลยครับ
ยังเหนื่อยอยู่นะ คือดีขึ้นแล้วแต่ว่าไข้ยังไม่หายขาดนะก็ยังพอมีอาการนี้หน่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยถือโอกาสชวนกันเข้าป่านะ
ครับ
แต่ป่าที่นี่ลึกมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมเห็นรูอะไรสักอย่างนะตรงนู้นนะครับตรงพงหินนะผมไม่รู้ว่าเป็นรูอะไรนะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูนะครับ
อืม
นี่นะครับ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมรูตรงนั้นนะ ลึกมากๆเลยนะครับ อาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านะ โอ้ โพรงลึกนะ พี่ๆเห็นไหม โพรงลึกมากๆเลยนะแล้วก็จะมีรูย่อยเข้าไปข้างในนะ สถานที่แบบนี้เหมาะกับ เม่นอะไรแบบนี้นะ น่าจะเข้ามาอาศัยอยู่ช่วงที่ฝนตกหรือไม่ก็ช่วงดึกๆนะ แล้วก็ ด้านบน ก็จะมีรูนะครับ ซึ่งผมขึ้นไปไม่ได้นะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เห็นไหมเส้นทางที่ขึ้นไปค่อนข้างที่จะชันนะ บอกเลย อากาศที่นี่เย็นมากๆเลยนะครับ บรรยากาศคือดีมากๆนะ เราทั้งสองคนจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปของผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไป กันดีกว่า ในระหว่างทางที่เราเดินมา สักพักใหญ่ๆนะ เราได้มาเจอกับน้ำตกนะครับนี่นะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็เรายังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ น้องวัดมีอาการนะครับ อยู่ดีๆก็ พักนะแล้วก็ดึงเปลออกมา ผูกเปลนอนแบบนี้เลยนะครับนี่นะ สงสัยน้องวัดน่าจะไม่ไหวหรือเปล่า ดู นอนนิ่งเลยนะนอนไปสักพักแล้วนะครับ จนผม รู้สึกไม่ดี ก็เลยอยากจะอัปเดตอาการให้พี่ๆได้เห็นนะ นี่ นอนนิ่งเลยนะครับ ปากซีดเลยนะ <coughs> ยังอายอยู่เลยนะครับ โอ้ <coughs> ดูอาการนะ บางทีวันนี้เราอาจจะไม่ได้นอนในป่านะ ถ้า ผมจะรอดูอาการสักหน่อยนะครับถ้าอาการไม่ดีขึ้น ผมจะชวน น้องวัดกลับเลยนะครับกลับบ้านนะ ถ้าเป็นอะไรในป่าแบบนี้มันไม่ดีนะครับ เรารีบกลับบ้านกันดีกว่าผมจะรอดูอาการสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะให้น้องวัดได้พักผ่อนสัก10 นาที20 นาทีนะก่อนที่จะออกเดินทางต่อนะครับผมจะเฝ้าดูสถานการณ์สักหน่อยนะ รอดูอาการนะครับว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้ผมยังไม่ปลุกน้องวัดนะผมจะให้เขานอนไปก่อน สักพักใหญ่ๆนะครับ ผม นั่งดูอาการได้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ แต่น้องวัดยังไม่ตื่นเลยนะยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่นเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า อาการของน้องวัดตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมจะลองปลุกดูนะครับ ว่าน้องวัดจะไหวหรือเปล่านะ ถ้าไม่ไหวก็ผมจะชวนกลับบ้านเลยนะครับ ก็จะไม่เดินทางต่อนะ ก่อนที่จะเป็นมากกว่านี้นะครับ นี่นะ โอ้ นอนไปได้สักพักแล้วนะครับประมาณ20 นาทีแล้วนะ ผมว่า ไม่น่าจะดีแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ค่อยๆมืดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ประมาณบ่าย 3แล้วนะครับ บ่าย 3จะบ่าย 4แล้วนะ แต่แสงสว่างก็ยังมีอยู่นะยังไม่ค่อยมืดนะครับยังไม่ค่อยทึบนะเดี๋ยวผมจะรีบปลุก น้องวันนะครับเพื่อที่เราจะได้มีเวลา ในการเดินทางกลับนะถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะมืดนะครับ ท่าน
ครับ
ไหวเปล่า
โอ้ย
ไหวไหม ไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะ ไหวไหมท่าน
โอ้ยเดินเดินอยู่แล้วมึนหัวพี่
ไหวเปล่า ไปต่อไหวเปล่า
น่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วขอนอนแป๊บนึง เดี๋ยวจะกลับแล้ว
โอเคเพราะว่า
เดินทางกลับดีกว่าผมดูอาการตัวเองแล้วไม่น่าจะไหวครับ
ตอนนี้ก็ ใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วด้วยถ้าจะกลับเราต้องรีบกลับเลยนะ ตอนนี้ท่านก็พักไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะปลุกนะ โอเคนี่นะครับ น้องวัดดูท่าทีจะไม่ค่อยไหวนะผมจะให้น้องวัดได้พักผ่อนอีกสัก10 นาทีนะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ดูอาการแล้ว เราไม่น่าจะรอดนะวันนี้ ถ้าเราฝืนนอนในป่านะ เรากลับไปพักฟื้นที่บ้านดีกว่านะครับดีกว่ามาอยู่ในป่าแล้วถ้าเกิดอะไรที่มากกว่านี้แล้วมันจะยิ่งกว่านี้นะครับ เรายังไม่ได้เดินผ่านจากน้ำตกตรงนี้เลยนะน้ำตกที่ผมได้ถ่ายพี่ๆได้เห็นเบื้องต้นนะครับแค่จะเดินผ่านไปคือน้องวัดมีอาการเลยนะครับน้องวัดก็บ่นว่าเหมือนจะปวดหัวนะปวดหัว บอกเลยว่าสถานที่ตรงนี้สวยมากๆนะ เนินผาสูงมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะ แรกๆน้องวัดก็ยังมีอาการดีอยู่เลยนะครับพอเดินมาตรงนี้ น้องวัดเริ่มมีอาการนะ แปลกมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะกลับผมกับน้องวัดจะขอขมาแถวๆนี้สักหน่อยนะสิ่งที่มองไม่เห็นเราไม่ควรจะประมาทนะครับ ตอนแรกๆน้องวัดไม่มีอาการขนาดนี้นะครับพอเดินเข้ามาณสถานที่แห่งนี้คือมีอาการเลยนะเราก็ต้องผูกเปลนอน ในสภาพที่เห็นเลยนะครับ นี่ ผมก็จะรอให้น้องวัดได้พักผ่อนอีกสัก10 นาทีนะ แล้วก็เราจะเก็บข้าวเก็บของออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศโดยรอบคือเย็นเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะ แต่น้องวัดยังนอนอยู่เลยนะครับ ผมได้ขอเจ้าที่ไปแล้วนะครับไหว้เจ้าที่นะ น้องวัดน่าจะดีขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่ผมไหว้เจ้าที่ไปนะ เดี๋ยวผมจะปลุกน้องวัดแล้วนะครับ ท่าน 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 ไป ไป ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า ไป ไหวป่ะ ลุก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 ไหวไป ไหวป่ะ
แล้วก็
เออไปดีกว่า ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวมันจะเดินทางลำบาก ไปดีกว่าท่าน ไป ไหวใช่ไหม
น่าจะไหวพี่
โอเค เดี๋ยวเราเก็บข้าวเก็บของดีกว่ากินยาสักหน่อยไหมกินยาสักหน่อย เรามีเหตุสุดวิสัยนะ ที่จะต้อง เดินทางกลับบ้านนะครับ เราไม่สามารถนอนในป่าได้แล้วนะ เพราะว่าน้องวัดมีอาการที่ ไม่สู้ดีนะครับ เหมือนจะมีไข้แล้วเราก็เวียนหัวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราเดินทางกลับบ้านจะถึง ตอนกี่โมงนะครับ เวลาณตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ น้องวัดอยู่ข้างหน้านู่นนะ ระวังนะท่าน ระวังนะ มีหนาม เพิ่งเดินมาได้แป๊บเดียวนะครับ ท่านเป็นไง ดีขึ้นไหม
เวียนหัวครับ
ใช่ไหม เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะท่าน ท่านได้ยินไหม
ได้ยินพี่ แต่จะบอกพี่คือว่าผมพี่เสือเราเดินกันมาเรื่อยๆ คือได้ยินเสียง เหมือนเป็นเสียงอะไรบางอย่างนะ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่ามาจากตรงไหนนะเสียงอะ
ผมว่าเรารีบเดินดีกว่าพี่
ตอนนี้เสียงก็ยังมีนะท่าน
ได้ยินไหมพี่เสียงเดิน
เสียงเดิน
รีบเดินดีกว่าพี่ ไม่ร้อน
ไป
รีบเดินดีกว่า
ไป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  ไป
ถือกล้องเลยถือกล้องเลยพี่ถือกล้องเลย
ไปไปไป เสียงยังมาอยู่เลยนะ เสียงอยู่นู่น ไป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  อุ้ย ไป
ไปเร็วพี่จะลงไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปไปไป มามามา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
เร็ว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  เร็วเร็ว
โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย ไป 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 เราทั้งสองคนได้วิ่งออกมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเลยนะ ในระหว่างทางที่เราเดินกลับมา เราได้ยินเสียงบางอย่างนะอยู่ตรงพุ่มไม้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะครับเพื่อการไม่ประมาทเราทั้งสองคนก็เลยรีบเดินแล้วก็วิ่งนะ แล้วก็ได้จุด ลูกปิงปองไล่นะครับ เราจุดรอบแรก เสียงก็ยังตามมานะครับ จนเราได้จุดอีกรอบหนึ่งเสียงก็ได้หายไปนะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะ ไป เรารีบออกจากป่ากันดีกว่า
ไปครับ
เราทั้งสองคนเดินขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ นี่นะ เดินไปอีกสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็น่าจะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะ ช่วงที่เราวิ่งหนีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ในพุ่มไม้นะ เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บายครับ น้องวัดอยู่นู่นนะ
ไปครับ
ไป